มติไม่รับคำร้องของนายถาวรเสเนียมแกนนำกปปสที่ยื่นคำร้องให้วินิจฉัยสถานะนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะรัฐมนตรีหรือการที่กะกะตแจกใบเหลืองย้อนหลังให้กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าอาจเป็นแผนการสร้างความชอบธรรมในการจัดการกับระดับแกนนำของพรรคเพื่อไทยค่ะติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ มติติดตามข่าวล่ามัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียวโดยแม่ลูกจันทร์เรื่องคิลลิ่งโซนอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งโล่งใจอย่าเพิ่งตายใจว่านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะหลุดรอดจากคิลลิ่งโซนใครคิดอย่างนั้นก็คิดผิดจังเบอร์เพราะการที่สารรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำร้องของนายถาวรเสเนียมแกนนำกปปส ที่ยื่นคำร้องให้วินิจฉัยสถานะของนายกยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีกรณีเลือกตั้งสอสอเกินกำหนด30วันยังเปิดประชุมสภานัดแรกไม่ได้ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา127ของรัฐธรรมนูญมันเป็นแค่ภาพลวงตาแม่ลูกจันท์ชี้ว่าการที่สารรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินที่ขอให้วินิจฉัยว่า การเลือกตั้งสสวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่นี่ต่หากที่เป็นของจริงนี่ต่างหากที่ชี้ว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรยัยงไม่รอดเขี่ยวมฤลตยูแม่ลูกจันทร์กราบเรียนว่าสถานการณ์วันนี้นายกยิ่งลักษ์กำลังถูกตรีกระนาบพร้อมกัน4ี่ทิศทาง 1. มับกบปปส 2. อ2สารรัฐธรรมนูญ 3. ปปช 4. ก,ะกะตสารรัฐธรรมนูญจะเริ่มวินิจฉัยประเด็นการเลือกตั้งโมฆะตั้งแต่วันที่19มีนาคมถ้าสารรัฐธรรมนูญชี้ว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะก็โยงไปถึงสถานะรัฐบาลรักษาการและสถานะนายกรักษาการแน่นอนชีวิตน้อยๆของหญิงลักอยู่ในกำมือตุลาการสารรัฐธรรมนูญ9คนคาดว่าหวยสารรัฐธรรมนูญจะออกรางวัลใหญ่ก่อนสิ้นเดือน ส่วนปปชกำลังเร่งจะฝันยิ่งลักษณ์คดีทุจริตโครงการจำนำข้าวให้เสร็จคลอดซอก่อนสิ้นเดือนมีนาคมเช่นกันแม้นายกยิ่งลักษ์จะขอขยายเวลาการชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาออกไปอีก45วันแต่ปปชอยอมขยายเวลาให้อีกแค่15วันออกอาการชัดว่าต้องการปิดบัญชียิ่งลักษณ์ให้จบก่อนสิ้นเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับปปชจะชี้มูลความผิดสอสอสว308คนที่โหวตแก้ไขและธรรมนูญประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภาแม่ลูกจันย้ำว่าถ้าปปชชี้มูลความผิดสอสอสว308คนประเทศไทยจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สอวอมาจากการเลือกตั้งของประชาชนตามระบบประชาธิปไตย กลายเป็นความผิดร้ายแรงทำให้สอสอและสอวอค่อนสภาต้องตกเก้าอี้ยกพวงอันหนึ่งแม่ลูกจันทร์แปลกใจที่จู่ๆกกตเกิดฟิตแจกใบเหลืองหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรทั้งๆที่นั่งเก้าอี้ผู้ว่ากทมเกือบครบหนึ่งปีดูประหนึ่งว่ากกตเที่ยงตรงยุติธรรมไม่เลือกที่รักมักที่ชัง แม้แต่ผู้ว่ากทมพักประชาธิปัตย์ยังโดนใบเหลืองย้อนหลังจนครางฮือเป็นนกทึดถือแต่ล่าสุดมีเสียงวิจารณ์ให้แซดว่าเป็นแผนกุ้งฝอยตกปลากระพงแจกใบเหลืองคุณชายสุขุมพันธ์พักประชาธิปัตย์แลกกับแจกใบแดงสอสอระดับแกนนำพักเพื่อไทยรวดเดียว16คนสอยเรียบตั้งแต่อดีตนายกสมชายวงศวัิ์ รองนายกสุรพงษ์โตวิจักชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาจะตุรนใช้แสงแกนนำเสื้อแดงนัทวุฒิสายเกือ้อและนายแพทย์เวงโติิราการและอื่นๆอีกมากมายข้อหาเป็นผู้สมัครเลือกตั้งสสรับเชิญไปออกรายการทีวีในช่วงที่มีพรดอยุบสภาทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบต่อคะแนนนิยมเอา้าเอ้าเข้าไป